ไปนะครับห้าสี่สามสองอาถามถึงพี่เชนก่อนเลยครับผม
ครับผม
ผู้บริหาร Idol Factory ทำไมถึงครั้งนี้ถึงเลือกที่จะแบบร่วมเงินแล้วก็ให้ปิ่นภักดิ์มาออกออกอากาศทางช่อง
ครับ
Workpoint ยี่สิบสาม
อ่าเพราะว่าเราต้องยอมรับก่อนว่าอ่า FreenBecky อะครับมาเป็นผู้บุกเบิกอ่าในกลุ่มซีรีส์
อืม
Girl Love นะฮะซีรีส์
อ่า
Sapphic แล้วทีเนี้ย เราเติบโตมาสักระยะหนึ่งแล้ว เราต้องการขยายฐานผู้ชมนะครับ ก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่ Workpoint นะครับเพื่อที่จะเอ้ย
อืม
มีกลุ่มผู้ชมใหม่ๆนะครับแล้วประกอบกับรายการวาไรตี้ต่างๆของทาง Workpoint ที่ พร้อมให้คอนเทนต์ support กับซีรีส์ของเราด้วยอะครับ ก็มีรายการวาไรตี้มากมายอะครับที่ทางสถานีบอกเอ้ย ให้เราสามารถที่จะโปรโมทหรือ อ่า
สนับสนุน
สนับสนุนครับกับทางซีรีส์ได้ครับ
พี่เชนครับด้วยความที่เป็น Girl Love เรื่องแรกเป็นคอนเทนต์ของ Workpoint คาดหวังกระแสตอบรับในเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อืมเราก็อยากให้ Workpoint อะครับได้เห็นถึงพลังของแฟนคลับของ Girl Love อะครับว่าเอ้ย คนกลุ่มเนี้ยเขา support น้องๆนักแสดงจริง แล้วพร้อมที่จะ support กับทุกๆคอนเทนต์ของทางสถานีด้วยเหมือนกันครับผม
อ่าทางด้านพี่ปูบ้างครับ
ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่จะปิ่นภักดิ์มาเป็นหนึ่งคอนเทนต์ของ Workpoint เราครับ
ก็ต้องบอกว่าไม่เลือกไม่ได้นะคะ ก็คุณเชนเนี่ยมาเล่าโปรเจกต์นี้ให้ฟังนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างนะคะว่าเอ่อละครเรื่องนี้รูปแบบเป็นยังไงนะคะ ภาพสวยมากแล้วก็ที่สำคัญคือสองนักแสดงที่เป็นที่รู้จัก
อืม
แล้วก็เป็นที่นิยมของน้องๆ แล้วก็ผลงานของทาง Idol Factory ที่ผ่านมานะคะ ก็การันตีทุกอย่างนะคะ เราก็เลยไม่ลังเลเลยที่จะจัดเวลาดีๆ มาอยู่ที่ช่อง Workpoint พร้อมให้การสนับสนุนในการโปรโมทให้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็น้องๆทั้งสองท่านนี่ก็น่ารักมากๆนะคะ
ทางด้านพี่ปูเองมองแนวทางของซีรีส์แนว Girl Love นี้เป็นในทิศทางไหนครับ
ก็คงเป็นเอ่อช่วงเวลาที่เป็นกระแสอยู่ณตอนนี้นะคะ ก็พร้อมให้การสนับสนุนเต็มที่นะคะ แล้วเราก็มีช่วงเวลาพิเศษที่เราจัดให้กับคนดูช่วงสี่ทุ่มสิบห้าที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นซีรีส์วายอยู่นะคะ
อืม
ก็เป็น โอ เอ็ม จี Vampire วายแดงนะคะ เรื่องนี้ก็กำลังออกอากาศอยู่ ต่อจากเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องปิ่นภักดิ์นะคะ ก็พร้อมที่จะให้คนดูนะคะได้เอ่อเสพอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมอยู่นะตอนนี้อะไรที่เป็นความสุขของคนดูเราจัดให้ค่ะ
อืมมาถึงสอง
แล้วก็ละครเรื่องนี้จะออกอากาศในวันที่ สี่ สิงหานะคะ เวลา สี่ทุ่มสิบห้านะคะ ก็ฝากแฟนคลับของน้องๆ ทุกคนสนับสนุนตั้งแต่ อี พี แรกให้เรตติ้งปังๆนะคะ แล้วก็ในทุกช่องทางค่ะ ก็ฝากสนับสนุนน้องๆด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสองสาวบ้างครับฟรีนเบคกี้ครับเป็นพีเรียดเรื่องแรกของเราสองคนเลยฟรีนก่อนดีกว่าครับผมความรู้สึกก่อนอืม
<chuckles> ค่ะ ก็จริง ๆ ตั้งแต่เริ่มต้นพรอเจกต์ก็ตื่นเต้นมาก ๆ จำได้ว่าตอนถ่าย Pilot ยังแบบมีบท สาม ประโยค ก็ยังนั่งท่องซ้ำ ๆ ซ้ำ ๆ ซ้ำ ๆ ก็ไม่มั่นใจเลย จนวันนี้ก็ปิดกล้องได้ฤกษ์บวงสรวงได้วัน on air แล้วด้วย ก็รู้สึกว่าเหมือนเข้าเส้นชัยเข้าไปทุกที รู้สึกว่า ที่ทำทั้งหมดแล้วก็ทุ่มเททั้งพลังกายพลังใจตั้งห้าสิบ
อืม
กว่าคิว ก็รู้สึกว่าน่าจะได้ success
อืม
สักทีค่ะ
เบกกี้ครับยากแค่ไหนครับกับพีเรียดเรื่องแรกเรา
<chuckles>
ยากมากค่ะ จริง ๆ ไม่คิดว่าจะมาถึงวันนี้ด้วยซ้ำก็คือดีใจและตื่นเต้น
อืม
แล้วก็ภูมิใจกับทุกๆคนว่าทุกคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ตอนนี้ก็รอลุ้นไปกับปิ่นภักดิ์แล้วว่าเส้นเรื่องจะเป็นยังไง และจะตอนจบจะเป็นยังไงคือตื่นเต้นมากๆ อยากดูแล้วค่ะ
อืมคนดูจะได้รับอะไรจากซีรีส์เรื่องนี้บ้างครับเบกกี้ครับ
หนูหนูเรียกว่า roller coaster อีกแล้วค่ะ แบบทุกๆอารมณ์ ทั้งหัวเราะทั้งร้องไห้ อาจจะมีช่วงเวลาที่เครียดกับตัวละครก็อาจจะมีเหมือนกันแต่ก็ก็อยากให้หลงรักทุกๆตัวละคร
อืม ฟรีนอยากเพิ่มเติมอะไรไหมฮะสิ่งที่จะได้รับจากซีรีส์เรื่องนี้ครับปิ่นครับ
โอ้ จริง ๆ ปิ่นภักดิ์เป็นซีรีส์ที่หนู หนูรู้สึกว่าดูได้ทุกช่วงวัยจริง ๆ แล้วก็ภาพสวยมาก ดนตรีประกอบก็เพราะค่ะ แล้วก็ที่สำคัญแต่ละตัวละครน่ะเขามี background มี มีความน่าสนใจในแต่ ในแต่ละตัวละครจริง ๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะตก ตกหลุมรักทุก ๆ ตัวละคร แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ปิ่นกับอนิล แล้วก็ทุก ๆ ตัวละครไปด้วยกันค่ะ
สิ่งที่ไม่ควรพลาดเป็นอันขาดนี่คืออะไรในซีรีส์เรื่องนี้
<chuckles>
<laughs>
หนูว่ามันเป็น <tsk> ความใหม่แล้วกัน
ครับ
ความใหม่ในความเก่าที่เกิดขึ้น คือรู้สึกว่าซีรีส์ Period ที่นำ นำแสดง นำเสนอ อะไรอย่างเงี้ย ยังไม่มีในประเทศไทย แล้วเกิดขึ้นในปิ่นภักดิ์แน่นอนค่ะ
พี่เชนภูมีอะไรไม่ควรพลาดไหมครับในซีรีส์เรื่องนี้ฮะ
ไม่ควรพลาดทุกอย่างเลย
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
<laughs>
สักวินาทีเดียวเลยเนาะ
เลย เนื้อเรื่องดี ภาพสวย เพลงเพราะแบบที่น้องบอก
ใช
แล้วก็
่
พลังที่เราเห็นวันนี้นะคะก็สนับสนุนเอ่อเต็ม
ใส่หมดเลยอืม
เออ
ที่นักแสดงก็เต็มที่
<chuckles>
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับ
สี่ สิงหาคมนี้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ เดี๋ยว insert นิดนึงวิดีโอนะครับ
Insert วิดีโอค่ะ